เดี๋ยวอีกสองเดือนค่อยเป่าเราอะ
วันเกิดใครคะ
วันเกิดใคร
วันเกิดใครอ่า กี่ขวบกี่ขวบแล้วสามขวบเอ้ยสองขวบ
เอ๊ะ
เอานะคุณล้อ
ตบมือ
อีกรอบอีกรอบ Happy birthday to you ฮิวฮิว Happy birthday
เออไม่ใช่ของหนูนะ
เอา Music เป่า
อ้าวมิวมิวเป่า
เอาเป่าเป่า
มิวเป่ามิวเป่า
เป่า
เป่า
เหมือนเป่ายางอ่ะ
เป่าเป่า
เออ เร็วๆนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้คุณมัน
เอาเป่าเป่า
ไอ้คุณมันจะจ้องนะ
เอาช่วย
ไอ้
เอาช่วยกัน
เอาเอามิวเป่าเร็วมิว
เป่าเป่า
เอาเฮ้ยกระโดดเอาเร็วมิวเป่าเร็ว
เอาเอาเอา เอาอีกสองอันเร็วๆเป่า
มิวเป่าเป่า
เป่าเร็ว
หนูดูหนูดูเอาแม่เป่า
เอาคุณแม่ช่วยเป่าเออเออโอเคแค่นี้แหละ
เดี๋ยวไม่ได้กินละเออ อ้าวมีคนไม่ให้
เขาไม่ให้มาปกติก็ต้องให้นะ
เออว่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอในถุงไม่มี
เอาคู่คู่
นะ นะนะ
อ่า
จะขายบัตรสมาชิกอย่างเดียว
แม่ตา เอามิวมานี่มิวมานี่
อ่า Music ตัดตัด
นี่เค้กอะไรเค้กธรรมดาเค้กก๋วยเตี๋ยว
ไปตัด Music หนูหนูหนูตัดตัดเค้กก่อนตัดเค้กก่อน ตัดเค้กก่อนตัดเค้กก่อน
เอาขอจานจานหน่อย ให้ย่าก่อนให้ย่า
โอ้ยคนเราไหน
แข็ง
ระวังไอ้มิวหลังไหนหลัง โอ้ยต่อให้เอามีดมาก็ตัดไม่ได้
ก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน
แข็งแข็งแข็ง
มันยังอยู่ได้นานนะนี่
คุณต้องเอาเค้กไปลง
เอาให้ยายเอาให้ยายส่งให้ยาย ไปค่ะ
อ่า
นะคะ
นู่นนู่นนู่นกินเค้กก่อนกินเค้กก่อนเค้ก
เอาอะไรมิวเอาอะไรลูก